ปิดปิดพัตเตอร์ปิดพัตเตอร์ ทำแผลก่อน
ไม่ไม่ไม่ดามแขนก่อนเหรอ ไม่ดามแขนก่อน
ดามคอแล้วเหรอ โอ้ ดามขา
ครับในการปฐมพยาบาลนะครับเราแยกแยกแบ่งเป็นสองชุดนะครับ ผู้ป่วยสองราย
ผู้ป่วยรายนี้
ยืนยืนยืนต้องยืนตรงโน้นยืนตรงโน้นเพื่อให้การจราจรเขาจะได้เก็บภาพ
ที่โรงพยาบาล
ยืนยืนที่ริมริมถนน
แต่ว่าแต่เวลาจริงๆไอ้
รถหน้ามันเรียกว่าเบื้องทางรถนะรถเขาเล่นไป ส่งไปชน
ไอ้รถน้ำไข่ว่าคุ้นๆมา
คนขับรถน้ำนะครับหนีไปแล้วประตูยังเปิดคาอยู่เลยไม่เห็นคนนะครับ พอที่ตำรวจมาถึงก็ได้เห็นแล้วนะครับ
หมายที่หลังบอก
อ๋อเอาไม้มาเนี่ยเดี๋ยวทำเข้า
คนขับมันไปไหนมาคนขับอ่ะ
ตอนนี้ทีมกู้ชีพทีมกู้ชีพอบตแสลงพันนะครับกำลังทำการดาม ดามแขน ที่หักนะครับแขนหรือขาที่หักอยู่นะครับเป็นอันดับแรก ส่วนลุงเหมือนนะครับลุงเหมือนนี่ คอคอนะครับเราใช้ hard collar ในการดามคอนะครับเพื่อ save ไม่ให้ กระดูกที่คอนี้เคลื่อนนะครับ
จะพาตำรวจจราจรมาด้วย
วิธีการช่วยนะครับ ผู้ป่วยที่เราไม่รู้ว่ากระดูกสันหลังหรือคอ หักหรือเปล่านะครับให้ ทางเราก็จะนำเป spinal board นะครับทำการสอดแล้วก็พยุงผู้ป่วยขึ้นเปนะครับ
แกทำไมมีเยี่ยวด้วยเนี่ย
วาง วางไว้จับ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  จับจับเอวจับเอว หนึ่งสองสไลด์
ขานะครับทำไมเราถึงไม่ดามในรถเพราะว่าในรถไม่สามารถดามได้นะครับต้องเอาผู้ป่วยลงมา ดามข้างล่างนะครับ เพื่อ สะดวกแก่แก่การดามนะครับต้องเอาลงเคลื่อนตัวลงข้างล่าง
ยัน
เอาเร็วเร็วเร็วอีกคนนึงกำลังจะเป็นลมแล้วแล้ว
รถขี่ไกลมาพอดี
น่าจะให้ปารีสลองให้ดู ตัวนี้มันรู้ดีดีกว่า ตัวใหญ่ไม่กล้า
ลุงวันลืมตามองตะวันไว้
แอมโมเนียน่ะโอ้อสมไม่เรียกอสมมาเลย เป่ายา เห็นยัง
คัดเอาตัวถูกวันนี้ย่างเนาะ ตัวผอมนี่จัง
ไม่มีขาขาหักข้างซ้ายข้าง
เอาตัวใหญ่
ไม่มีแกก็ลำบากแล้วเนี่ย
ใส่เบาหน่อยไง
เรายาวลุงลี่อยู่เมื่อกี้นะ
อันนั้นเดินได้เยอะแหละโอ้เจ็บนะ
ได้
เอาอันนี้หน่อย
เดินได้เอานั่งนาไปเลย
จับภาพจับภาพ
นะครับผู้ป่วยนี้ สามารถ สามารถเดินได้นะครับ พอจะเดินได้เราทำการพยุงนะครับใช้ผู้พยุงสองสองคนนะครับซ้ายเข้าซ้ายเข้าขวานะครับพยุงผู้ป่วย
ร้องไห้หน่อยร้องไห้หน่อย
อายก
นะครับ ในการในการยกเปนะครับเรามีทีมของเรานะครับสี่ท่าน นะครับที่ผ่านการฝึกอบรมกู้ชีพกู้ภัยมานะครับจะรู้จังหวะนะครับการยก
พร้อมกันนะ อึ๊บอึ๊บพร้อมกันอึ๊บ
เขาจะมีวิธีของเขานะครับไม่ใช่ยก
สองสามยก
เออ
โอ้ยโอ้ยด้วยเนี่ยผู้บาดเจ็บอ่ะโอ้ยด้วย
สลบอยู่โวยไม่ได้
แล้วก็หมอไปตั้งไว้ ตั้งไว้อบตแล้วแกะ
ไปตั้งไว้
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าอยู่ในรถละ
เดี๋ยวฝั่งนี้ขอว่า
เสียอย่างเดียวรถเราไม่มีหลังคา
เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าก่อน
การจราจรดูการจราจร
เฮ้ยวิ่งให้ถึงโรงพยาบาลนะตรง แถวขวาแถวขวาไปก่อนนะครับ
ไปทั้งสี่แถวเลยครับเดินไปเลยครับ
ครับผม ที่หมาย ขอสูงสามสิบฟุต
ไม่ใช่นะครับไปไปถึงถนนแล้วก็ไปที่สนามทดสอบกำลังใจไปขวามือตามถนนไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป
ครับผม หมดหน้าเดิน ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
แล้วนะครับ แก้วเสียเงินรถเก่งนะครับ
จากแก้วแก้วหัวอยู่เขาอยู่นี่เหรอ
ได้ครับ
ไปเลย
พร้อม พร้อมครับไป ดันดันดัน
แย่แย่เลย
เอ๊ะเดี๋ยวดิ
เอามันดีกว่า ปอทำไมไม่ปีนปอทำไมไม่ปีน
ยังไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ปอฝากไม่ได้หรอก
เออนั่นครับ แล้วไปเลยครับ
ได้รูปผมอ่ะประหลัดโอ้โหสั่น
ไปเลยวิ่งไปเลยข้าวแล้วไปโน่นเลยไปสะพานสองเลยครับไปสะพานสอง
บอกอยู่นะครับ
ค่อยๆโหนนะครับค่อยๆโหนลงนะครับ ดันก้น ดันก้น คู่สุดท้ายคู่รองสุดท้ายเอ่อ ฟาดเชือกไปให้ ตั้งข้ามตั้งค่อมนะครับตั้งค่อมอย่าไปแต่งั้นตะแวมือหลุดมันจะร่วงมันทั้งคู่นะครับ
ตัดของมาเลย ดันช่วยดันช่วยดันช่วยดันทีเดียวกันแล้วดันไปดันไปดันไป ดันไปทีเดียวแล้วดันไปจับเชือก
ค่อยๆโหนลงมานะครับ
ค่อยๆโหนครับจับให้แน่นค่อยๆโหนรีบลงครับ
พยุงตัวลงมาใช้เชือกพยุงตัวลงมา
จับเชือกครับ
โยนเชือกกลับไปให้เพื่อน ครับ
ค่อยๆโหนนะครับลงสองเท้าครับลงสองเท้าครับ
ไปให้เพื่อน
ลงเชือกไปให้เพื่อนนะครับ
ไปเลยครับไป ไปเลย คู่รองสุดท้ายโยนเชือกไปให้เพื่อนด้วยครับโยนเชือกฟาดเชือกไปด้วย อันนี้โยนเชือกให้เพื่อนด้วย โยนเชือกไปด้วยครับโยนเชือกไป ใครจะขึ้นก็ขึ้นนะครับต้องขึ้นให้มั่นคงนะครับ ไม่ให้ลงนะครับให้เดิน
เยี่ย
นะพาทีมไปให้ได้นะลุงนะ ได้ไหม ได้ดูแลเด็กๆเอาไปให้ได้นะ ให้มันเอาลุงไปให้ได้นะ ฮะ
ครับผม
เอาลุงไปด้วยนะ ครับ พร้อมพร้อมพร้อมไปได้ ไปดันดันดัน ไปข้าม ค่อยขึ้นครับขึ้นทีละสองคนครับอ้าว
โดนเลยเหรอ
จับเชือกให้แน่น
จับให้แน่น ตัวลง
จับเชือกให้แน่นลุงอย่าเพิ่งอ้าวลงรีบลงเอาค่อยขึ้นครับขึ้นทีละสองคนครับลงจับเชือกให้แน่น ปล่อย
ค่อยๆหนตัวลงครับ ค่อยๆหนตัวลง
ผมลงมา
จับให้แน่น จับให้แน่น
อ่ะใครใครต่อไหวไหม ได้นะ
ไปเลยครับไปเลยครับขึ้นสะพานครับ เกียร์นะครับเกียร์ด้วย
ให้เขาก่อนให้เขาก่อน ไหวนะ ไหวนะไหวนะข้างหลัง เดี๋ยว เกียร์ ดีพี่ เกียร์ สี่คนสองคนดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาจับเชือกขึ้นมาจับเชือก ไปไปวิ่งมาอีกไป
เนี่ยมายืนรอก่อน
นู่นเดี๋ยววนไปนู่นวนไปนู่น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 
เดินเหมือนเป็ดอ่ะ
วนขวาวนขวา เมมโมรี่ผมได้จะเต็มแล้ว เจ๊หน้าขาวมาแล้ว
ขอตัวหลังดีกว่า ขนาดทหารยังหอบเลยอ่ะ
ไปครับที่ไป
ฮัลโหล
เออ
ต้องลงได้ ตกแน่โอ้ลืมโชว์เลยพี่เมื่อกี้ไม่เห็นหน้าเลย
หาแค่จับเชือกเลยเดี๋ยว
เอาละปีนเชือกได้พอใจแล้ว แค่ดึงเชือกมือกองกันเนี่ย ยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
อุตส่าห์หนีเมียมาไอ้กุ๊ก
จ้า ลูกสี่ครับลูกสี่นะลูก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหันหน้าทางนี้หน่อย
ไม่ไม่บ้าเลย เยอะ เยอะ โอ้ เอ้ย เฮ้ย เยอะเยอะ เยอะ เยอะ เยอะอะไรวะ
โอ้ย ขาไม่ถึง
ถึงเลยก็ข้อ
ขาขึ้นดิ
ตาขาวหนักตัวอีก
อย่ากัดอย่ากัดนิ้วดิ
ลองทำไหมครับลองก็ได้
เขาบอกว่าพูดก็ผ่านได้เป็นบางฐานไม่เคยผ่านแล้วที่ผ่านผ่านนี้แหละ
ผ่านมาตลอดแล้วครับเนี่ยอย่าให้ผ่านเลยครับครู
ฝากฝากฝากไว้เนี่ยคนเนี้ย
อะไรนะ
ฝากไว้เนี่ย
แต่แล้วโหเนียนเลยเนาะ
ดูปากเขียวแล้วไอ้มอสมอสปากเขียวแล้ว
ขึ้นเลย
ยศ มาส่ง ไอ้เรื่องจากนี้ไปนี่
เดี๋ยว
ไอ้ลูกเสือผม
เขามีเขาเรื่องเขามีเขามีคนส่งให้
รอยอนะเว้ย
ก็ได้สี่พอกูป่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น วน ก้นลายที่หายเลยมันไม่ใส่กางเกงในด้วยนะ กางเกงในก็ไม่ใส่ มามา
นะโทษ หมายถึงเรา นี่ดีกว่า ฮะ
โอ้แล้วไขว้ขาขึ้นไป โอ้แล้วไขว้ขาขึ้นไปแล้วก็
โดดยังไม่ถึงเลย
พับอ่ะ ขาพับไปเกี่ยว หมุนตัวแล้วเอาขาพับไปเกี่ยวเชือกเอาขาพับไปเกี่ยวเอาขาพับไปเกี่ยวขาผมเอาตรงขาพับหลุดตรงขาพับเลยจะลูดไป อ่าเนี่ย ระวังด้วยต้องต้องเอาขาพับให้ได้มันมันมีเชือก มันมีผ้ารอง
มึงตีมาหางกูจังเลยกูไม่กล้าเสี่ยง
ไม่ไหวแล้ว โอ้
ฮะ เฮ้ย
พี่เลพี่เลเนี่ย
เนี่ย
เออตัวเอ้ยโอ้ยไหววะ
แบบนี้ครับ
เนี่ย
เนี่ย
เออหัวโขกนะหัวโขก
เนี่ย
ไป โอ้แขนล้าหมดแล้ว ตัว
เลี้ยงมากเกินน่ะ เลี้ยงจนลูกน้องเป็นลมเลยกำนันน่ะ พอแล้วอ่ะถึงตอนนี้อ่ะ
โอ้โหแล้วบอกให้รอ
เฮ้ย
ไม่รอ
เฮ้ย เฮ้ยรถ เฮ้ย เฮ้ย
พูดแพ้พูดแพ้
ระวังระวังหัวระวังหัว รีกันไกล เอาเข่าลงอีกระวังระวังลวดหนามเอาเข่าลงอีกเอาเข่าลงอีก
มาลอดเลย พอละอ่ะ มาก็มาช้า ทำเหมือนแล้ว
นะครับ สลิงเส้นนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนสักทีเนี่ย นะครับ
<laughs>
แต่มันทนแรงดึงได้ สามหมื่นปอนด์
แพ้ผมดิ
ก็ไม่รู้อะ
ไอ้แก้วหลบไปไกล
เอา สองจุดสองไปหารแล้วกันว่ากี่กิโลนะครับ นะครับ สำหรับสายไอ้ตรงนี้รับน้ำหนักได้สามพันปอนด์
หนึ่งเชื่อฟัง ชุดครู เท่านั้นไม่เชื่อเพื่อนไม่เอา ไอ้อย่างนี้มันต้องโดนอย่างนี้ไหม ไม่เอาไม่เอานะครับต้องฟังชุดครูเท่านั้นนะครับเพราะเท้าบนพื้น ตายได้ทั้งนั้นนะครับเท้าบนพื้นนี่ตายทันทีนะครับ นะครับ การปฏิบัติขั้นตอนแรกก็มานี่นะครับ แต่งตัวนะครับกางขากางแขนเฉยๆเดี๋ยวชุดครูก็ใส่ให้ นะครับทาปะแป้งแต่งตัวทาลิปสติกอะไรก็ว่าไปนะครับครูจัดการเองนะครับ พอแต่งตัวเสร็จมันก็จะออกมาลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ครับนี่จุดตายอยู่นี่ สามตัว นี่คือเนี่ย ครับ อย่าไปแตะอย่าไปจ้องไป
ตรงนั้นหลุด เอ้ผมตรงนั้นหลุด
พอจับปุ๊บมันก็ออกเลยเนี่ยมันออกง่ายเนี่ย มันหลุดง่าย นะครับแต่แตะนิดๆมันก็หลุดละ นะครับ เออ
เอออย่าไปแตะนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะ
นี่ เรียนอย่างนี้อย่างเดียว
ก็จะมีชุดครูเขาตรวจจากข้างล่างอยู่ข้างบนเขาตรวจอีกก่อนจะโดดเขาตรวจอีกนะครับจับสายให้จับหงายมือลองทำครับลองทำอย่างนี้เออหงายมือขึ้นอย่างนี้
อย่าไปจับที่อื่นเดี๋ยวหลุด
นะครับช้อนช้อนสายขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กำไว้อย่างนี้นะครับให้ห่างจาก หน้าอกเราเนี่ยสักหนึ่งฟุต ประมาณนี้แขนงออย่างนี้อย่าไปอย่างนี้ อย่าไปเหยียดแขนอย่างนี้นะครับให้เราโดดออกมาเชือกมันกระชากแขนแขนหลุดนะครับเอาแค่แค่นี้ให้จับประมาณนี้นะครับแต่ลักษณะนี้ให้ข้อศอกมันงอนะครับ ถ้าจับไปไกลดิจับไปไกลอย่างนี้ไม่ถูกนะครับอย่างนี้ไม่เอาจับไปใกล้นะครับบางคนความมั่นใจจับไปใกล้มันเหมือนไม่แน่น นี่เลยมาแล้วกระชากพอโดดออกมา เชือกมันกระชากแขน เลยผูกแขนหลุดกระดูกหลุดจากแขน นะครับ ให้จับแค่นี้นะครับหลังจากนั้นครูก็ให้เยินประตู เยินประตูไปข้างหน้าดิ ตบเท้าใดเท้าหนึ่งไปข้างหน้านะครับให้ให้นิ้วเท้าเฉพาะนิ้วเท้าที่โผล่ไปข้างนอกนอกหอ นี่อยู่นี่เข้าใจป่ะ ข้อสอง
ท่าทางนี่ดีนะ
สี่หรือศูนย์สี่ สองสามศูนย์สี่หรือศูนย์สี่ ออกไปสักหน่อยนะครับพร้อมที่เหมือนจะออก อย่าให้มันออกมาอยู่ในหอนะครับมันไปยาก มันเหนียวเท้ามันจะเหนียว ไม่อยากจะออกไม่อยากจะออกไปกล้ากันนะครับให้มันโผล่ไปเลย
โอ้ย
เบาๆเบาๆ ค่อยๆทำ มันเก่าอยู่นะครับย่อเข่าเล็กน้อยย่อเข่าเล็กน้อยพร้อมจับย่อเข่าเล็กน้อยพร้อมที่จะกระโดดสปริงสปริงตัวกระโดดออกไปนะครับในการกระโดด ย่อไว้นะครับ
บอกโดดมาสี่ที่แล้วที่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 ห้า
นะเออนั่นแหละมาเลยครับมาเลยครับ
พอล่าพอล่ามา
อ่ากำนันกำนันก่อนเลย เดี๋ยวเช็คชื่อให้ด้วยเดี๋ยวเช็คชื่อให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคนลักไก่เดินวนกัน เอาให้มั่วกันนะทำเป็นว่าโดดแล้วมันไม่ไม่ได้เลยเช็คชื่อเช็คชื่อเลยเช็คชื่อเลย
ขออนุญาตครับ
ครับ
เจ็บกล้ามเนื้อบริเวณ
เหยียบไม่ไหวแล้ว
เป็น ไหมลาเนี่ยครับ
ลา
โดดได้โดดได้โดดได้
ได้ไหมดันพื้นได้ไหม
ได้ไม่ได้เกี่ยวเลย
โดดได้
ได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรโดดได้โดดได้
ได้ได้ได้ เบาๆประคองตัวเองไว้ล็อกล็อกตัวเองล็อกสายตัวนี้ไว้ให้แขนตัวเองล็อกอยู่อย่างนี้มันก็ไปไม่ได้หรอก เออ ของหัวหาที่มันต้องเก็บอยู่แล้ว นะครับ พอแล้ว
ครับ
เรียบร้อย
นี้นะครับ เออก็เห็นนะครับ
อ่าเดี๋ยวพอรู้ว่าพอประธานมาแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ แถวนี้นะครับจะสั่งนะ สั่ง
อะไรนี่
หน้าเดินแล้วก้าวไปหนึ่งสองสามนะครับ แถวที่สองก็ก้าวแทนแถวที่หนึ่งนะครับแถวที่สามแทนแถวที่สองอ่า
นี่ดูนี่ก็เริ่มไปได้หมดหมดเลย เหมือนเดิมนะครับแถวเหมือนเดิม นะครับพอพ้นปุ๊บเด็กสั่งเลย แค่นี้
แถวนี้แหละ
เกินเส้นให้เกินเส้น
ปั๊บนายกอยู่ตรงนี้
คนเอาคน
เดิมครับ
แถวก่อน
เข้าหน้าอ่าเข้าต่อไปเข้าต่อไปนะครับแล้วก็ก้าวไป
ตั้งก้าวยาวเนี่ย
ซ้ายหัน หน้าเดิน
อ่าเดินไป
เอาเป็นจังหวะซ้ายหัน หน้าเดินให้หายใจหน่อยนะ
ไปใกล้ ใกล้ใกล้เขา ไปใกล้เขาเลยอ่ะกองนึงห่างกองนึง แค่นี้ แค่นี้ใกล้นี้เลยเนี่ย เนี่ยห่าง
ครับ ซ้ายซ้ายหันหน้าเดินหายใจไม่ออก ซ้าย
เอาคน
หัน
เอา
หน้า
ปึ๊บ
เดินให้เว้นจังหวะหน่อย
เดิน
เออ
หน้า ดูเส้นดูเส้นดูเส้นมันตรงนี้
ต่อไป เข้าฝั่งนะ เออหายใจได้หน่อย
ตามนี้ครับ เออเส้นเลยเส้นเออนี่แหละ เยี่ยม คุณได้ไหมครับ ง่ายๆต่อไปเดี๋ยวเป็นการถือวุฒิบัตร
ซ้ายหัน
ซ้ายหันหน้าเดิน
หน้าเดิน
โคตรเท่อะ
ซ้ายหัน หน้าเดิน หน้าเดิน ซ้ายหัน หน้าเดิน
พ่อพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ พร้อม ทีมครูฝึกที่เคารพทุกท่านที่ได้ ฝึกทดสอบกำลังใจ รวมทั้งกระโดดหอ สามสิบสี่ฟุต ให้กับ พี่น้องสมาชิกอปรของอบตแสลงพัน ครบทุกสถานีครบทุกนาย ในนามอบตแสลงพันขอกราบขอบคุณครับ